อะไรวะเน,นี่ยรับเดี่ยวจะตายและเรียบร้อยเรียบร้อย

เร็วกว่านี้โอ้โหอออืืหเรียบร้อยลิซ่าจอดทำไมวะเนี่ยขับเร็วๆดิฮะรถพัง เดีเร็วลิซ่าโอ้โหรถดับรถพังไปนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเร็วๆเหลือ oh. ด oh ิแล้วเราก็เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้โหเออในที่สุด the pirates took the others they you should her to some place called the bunker i'm not sure about keith or daisy what about riley i don't know anything about riley or grant lily i'm so sorry again again beninia again beninia a safe place i'll take you there that dad been good เดกันแล้วนะครับในที่สุดีซ tamam okay. ี่กัง t ้างเรือนะครับเพื่อจะพาเราออก t ปจากที่นี่นะคือด a ซี่กำลังสร้างเรือนครับเพื่อจะพาเราออกไปจากที่นี่นะ โอเคโอเคเราในที่สุดนะครับเราก็ช่วยลิซ่ามาได้แล้วนะ also, แต่มันบอกว่าไฟล์ t ด e p พ w e r ์ด์เดอะ e คปไฟล์ดพพลังงานนะไฟล์ t ด e p พ w e r ได้ ปล่อยให้สาวๆก็คุยกันไปก่อนนะครับเราไปหาพวาเวอร์กันหมุนภัยนะครับซึ่งเราจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อ๋อแสดงว่าพาวเวอร์มันต้องอยู่ใต้น้ำเรียบร้อยโอเคเอาพาวเวอร์ไปให้เดซี่นะก่อนกลับเราก็ต้องตัดผลไม้ไปด้วยไม่ใช่ผลไม้ดิ อะไรนะสมุนไพรน่ะเราจะต้องอัปเกรดสล็อตใหม่แล้วครับสล็อตเรามันน้อยไป If you're carrying it, you can hook it up. Okay. A power Tell me again why you aren't doing this. I'm priming the ignition. Is that even a thing? Are you done yet? Almost. Got it. Yes. Yep, Great. Right. Mm -hmm.

I'm sorry. You missed your shoot. It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving. The important thing is we're both safe. But you saved me. What now is an action plan. Okay, I find Riley and her other friends. You stay here and help Daisy with the boat. ระวังตัวด้วยเหมือนตัวของเราจะบอกว่าไอ้นี่นะให้ลิซ่าช่วยกันซ่อมเรือไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนๆนที่เรือนะครับเราจะออกจากเกาะน,นี้ไปด้วยกันนะครับ มันขับตามด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวมันไม่มีสมุนไพรบอกเลยนะอยากได้สมุนไพรไปคาบยาย Jason, stand still in plain view. No sudden uh. moves, okay? Dennis, who stands beside you, a young warrior here to be presented to Citra. Proceed. มยิ่งใหญ่อลังการใหญ่อลังการเรามาเจอเจ้าแม่ซีดท้ายรองเท้าด,ด้วยเหรอโ o l l o w d นิสโอเคได้ กิชนเผ่าอะไรวะนี่มาแล้วครับเจ้าหญิงซิตราแห่งชนเผ่าอลาก้า Did you speak without permission in America? No, I learned that in France. Senapang ke bawah. Were brave to joke in the face of death? Hey, hey, hey! What is it? What are you going to do? I'll give it back to you. but I cut it off? yeah, <laughs> I thought you liked jokes. Very few outsiders have seen this temple. The inner courtyard viewers. มามอยู่ที่นี่เราต้องการจะช่วยเพื่อนใร,รทำ<ว>ไมล่ะตลก <rí> e> มากเลยไปซะเถอะอ๋อมันฆ่าพี่ชายฉัน ก็คือผู้หญิงคนนี้ปฏิเสธที่จะช่วยเราเลยอ๋อแสดงว่าเผ่านี้กับไอ้ไอ้ตัวร้ายที่มันจับเพื่อเราไปอ่ะมันนะนี่นะเป็นศัตรูกันนะ ออสองชนเผ่านี้นะให้น้ำต่อปูปลามา,าเออเห็นไฟในตัวคนเดิมแล้วนาจะดูคาตอบ เงี้นก็เดิมเลยเพื่อที่จะช่วยเพื่อนครับเพื่อคำตอบเมจิกอ, <c oughs> อะไรมาเนี่ยเดี๋ยวจเกิดเฮ้ย เพื่อนเราเอลเวอร์เคเดลี่สามคนเลยหรอ เชิญฟอร์ดอัพเจซิทราดิซีรสอห้ามบิงด้วยนะฉันอยู่ที่ไหนนี่รอเดียวเฮ้ยทำไมนั้นมันวาดตด้วะตอนนี้เราอยู่ในเวทมนต์ของซิตราานะครับโดนคาถาลวงตาอยู่นะ เรอยู่ขนะ้างบนอ่ะป่าใช่ไหมนะกดเซตได้ไหมไม่ได้ทำไมคาสีเนามันสวยสกิลพอยต์อ v a ลเ a อ l e โอ้ยิงประตูไปไหนก็ได้ของโดเรมอนด้วยเลยโอเค let's go โอ้โหลงบาดาลด้วย

หลวงตาบองด้วยในที่สุด เราก็มาถึงเบื้องใต้ป่าดาเฮ้ยน้ำมันอะไรนี่มันคืออะไรดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบศักดิ์สิทธิ์ใครมาทีงไว้ตรงนี้มะนี่เอามานี่เหมือนงอคองลงไปลงลงเหมือนงอคองลงไปเอากระบอง สักอีกแล้วเนี่ยไอซ่าไมเฟนฉันเห็นเพื่อนฉัน <And S 1> แล้วก็น้องชายฉันเลลี่เอ้ยน้องชายด้วยเหรอแล้วแล้วเขาก็เดินตามไอซ่อนคนไปแล้ว uh, A like ancient meat. Ancient knife with a meat knife and she and blade how did you know you're talking, your sleep? You're talking your sleep. uh to the east part of territory okay then that's where i'm headed oh but the town is big how are you going to find a knife simple i'll start with the man in white ลีฟซิสเตอร์แ็มอ๋อยิงได้แล้วนะคือต่อไปจากที่นี่ได้เฮ้ยโอ้โหปิดเลยเลยว,วันออฟออสได้นี่ว่าแต่รอรอเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับในเรื่องเริ่มเค้ม้นตอนนี้เราช่วยซาร่ามาได้แล้วนะแล้วก็ ผ่านน้องชายกับเพื่อนไอโอลิเวอร์แล้วก็อีกคนหนึ่งนะจำชื่อมันไม่ได้นะครับจะต้องไปช่วยโอเคอเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ไม่ต้องทำอะไรแค่นั้นแหละ <laughs> ไปละเพล่นเลิน